กูมาเจอมึงตัวจริงวันนี้กูอยากจะรู้ว่ามึงเนี่ยเก่งจริงหรือเปล่าวะ
มังปอข้าอยากรู้จับดาบของท่านแล้วเข้ามา
เฮ้ย
ฆ่ามัน
ไอ้มังโป
ระวังตัวด้วย
เอาแล้วครับท่านผู้ชม
ไอ้บางโป
เอาแล้วตอนนี้
วันนี้ไอ้ไข่รูไม่มา
เฮ้ย
เฮ้ยเมื่อกี้เล่นทีเผลอใช่ไหมวันนี้เอาจริงเว้ย
ตั้งใจเลยสิวะไอ้มังโป
มึงมีแรงปะเนี่ย
เฮ้ย โอ้โห
นี่ ขุนไกรก็เป็นนักรบ
ของมันเหนียวจริงนี่หว่า
กระดูกเหล็กคนหนึ่งครับภายในกรุงศรีอยุธยานะครับนี่
ฟันแรง
ไอ้บางโปมึงฟันแรงๆอย่างที่มึงเคยฟันดิวะ
โอ้ เอาเฮ้
เฮ้ย มึงไหวไหมเนี่ย ยก ไอ้มังโป
เอ้า โถ่ย
โอ้ มังลาย
อะ
เหลือเราสองคนแล้ว
เหลือสองคนลุมไหม
เฮ้ยถ้าจะลุมมันก็ไม่ใช่ลูกผู้ชาย
เฮ้ยลุมแม่งเลย
ไปก่อนเลย ไปก่อนเลยเดี๋ยวพี่รอทีหลัง
ให้กระหม่อมฉันก่อนเหรอ
ก่อนเลยน้องพี่
ไม่ต้องห่วงไอ้เนี่ยกระหม่อมฉันรู้ทางมันดีมาก
ได้เลย คนพวกเดียวกันมักจะรู้ทางกันอย่างเงี้ย
อะไร มึงมาอย่างนี้ทำไม
ไอ้นี่ดักดีกว่า
มังลาย
เอาแล้วครับตอนนี้
อะไร
มังลาย โอ้
การจะเป็นไปอย่างไรครับติดตามรับชมครับ
โหวิ่งอย่างเร็วเลยมังลาย
ตอนนี้เหลือแต่ผู้นำนะครับ
ไอ้นี่
เอาแล้ว
เฮ้ยขุนไกร
มังเสือได้
ว่าไงวะ
ถ้าไม่อยากตาย ถอยทัพกลับตองอูไป
เฮ้ยกูไม่อยากตายเลยเว้ย และกูก็ต้องชนะด้วย
เอาเฮ้ นี่ครับ
เหลี่ยมนะ
มันทันกันครับพี่น้อง
ลงมาก่อน
มึงเก่งแล้วใช่ไหม
เห็นหน้ามาดีไว้ มึงตามมาดิวะ
เอ้า
เฮ้ ส่วนทางด้านสุธามังรายมังโปก็ต้องลาถอยมาครับท่านผู้ชม เอาเฮ้ มังสุรนาถครับมังรายเจ้ามังโปก็ต้องลาถอยมาครับ
โหยมังโปเนี่ยค่ะอยู่ในมือนะเก่งจัง เอาว่าจริงอะไรใช้อะไรไม่ได้เรื่องเลย
เสด็จพี่ เสด็จพี่ก็มาจักแล้วในฝีมือของขุนไกร เสด็จพี่ทำวิธีไหนต่อไปดีพระเจ้าค่ะ
คุณไก่ ไม่เพียงในหนังเหนียวฟันแทงไม่เข้า ฝีไม้ลายมือการรบของมันยิ่งเหนือชั้นกว่า ถ้าหากเราสู้มันซึ่งหน้าไม่ได้ เราก็ต้องลอบกัดยิ่งสุนัข มังลาย พร้อมนึงเจ้าขุดหลุมพรางรอเราไว้ไอ้มังโป
พะยะค่ะ
เดี๋ยวมึงไปกับกู
ไปไหนอะ
ไปลบรอยคุณไก่ไง
คนไอ้นี่ก็ได้เนี่ย
มึงอะไรไปกับกู
เออพะยะค่ะ
ไอ้มังชะโงกไปกับกู
อ้าว เอ๊
ตอนนี้ ขุนไกรหารู้ไหมว่าเป็นแผนการของมังสุรนาถ
มังสุรนาถ ทัพแตกพ่ายขนาดนี้ ยังไม่ยอมแพ้อีกหรือไง
คนอย่างกูไม่มีคำว่ายอมแพ้เว้ยมังโป
ไอ้นั่นหลบเป็นหมาเลย
โป มึงพันแข้งมันขาเลยกูเนี่ย
เดี๋ยวดูมันถีบ
เอาหน่อยอย่าไปกลัวมัน
อย่าไปกลัว
อย่าไปกลัวฆ่ามัน
ได้เลย
มาให้เขาเตะแท้ๆเลย มา
เดี๋ยวชิ้นส่วนแล้วหลุด
อ้าวเฮ้
มังสุรนาถ
เหรอ เฮ้ย ตรงนี้เลยช่วยกันเร็ว ขุดแรงๆมึงมีแรงไหมเนี่ย ขุด
นี่ครับคือแผนการครับหวังให้ขุนไกรก็ตกไปในหลุมพราง
อ้าว เอ๊ เก็บที่หนีเถอะวะ
เฮ้ย แน่จริงตามมาสิวะ
จะได้ เฮ้ยโอ้ย
และแล้วขุนไกรก็ตกในหลุมพรางมังโบหวังจะทวงแค้นคืนครับมังรายขัดขวางเฮ้ย
เดี๋ยว
บอกเหตุผลมาเดี๋ยวนี้นะมังเลย เหตุใด เจ้าถึงขวางทางได้ไม่มังโป ถ้าเหตุผลเจ้าไม่ดีพอ พี่จะสั่งให้ราชมัง กลุ่มตัวจะไปลงโทษตามอาญาศึก
เสด็จพี่มังสุรนาถ เสด็จพี่ก็ประจักษ์แล้ว ในฝีมือของแม่ทัพขุนไกร มีทหารคนหนึ่งคนใดบ้าง ที่สามารถสู้แม่ทัพขุนไกรได้ ฝีมืออย่างแม่ทัพขุนไกร ถ้าตายไป กระหม่อมฉันเนี่ยเสียดายวิชา ความคิดของกระหม่อมฉันมังลาย กระหม่อมฉัน อยากให้ขุนไกร เดินทางเข้าสู่ตองอูประเทศ
อะไร
แล้วให้ขุนไกร เป็นครูฝึกทหารให้กับชาวตองอู
ทำไม
อีกไม่นาน ทุกหัวมุมเมือง ก็เป็นเสมือนลูกไก่ในกำมือเลยนะพุทธเจ้าค่ะ
จริงสินะ ก็ยังมีความคิดเช่นนี้อยู่ ความคิดของเจ้าช่างลึกล้ำนักมังลายพี่เห็นด้วย
ขอเดชะพระองค์พะยะค่ะ แต่เก้าฉันไม่เห็นด้วย เก้าฉันคิดว่ายังไงวันนี้ขุนไก่มันก็ต้องตายพี่ค่ะ
ไอ้มังโป
เอาเลยครับ
ตบทำไมวะจะอยู่ให้มันตาย
ไอ้มังโป ไอ้บัฟฟาโล
อะไรวะ ไม่รู้แล้วไอ้ตาย
เฮ้ย ไอ้คาราบาว
พระองค์พี่ค่ะ ที่พระองค์ว่ามาเนี่ยมันคืออะไรพี่ค่ะ
มันแปลว่าควาย
ควาย
ควายสิวะ
โหนี่ผมว่าคำจะเป็นควายเหรอ
ก็กูว่ามันเป็นควายเนี่ย
ถ้าหาว่าเก้าชัดเปรียบเป็นควายเนี่ยคงจะมีตัวเดียวในโลกแล้วพี่ค่ะ
ทำไมอ่ะ
จมูกโด่งขนาดเนี้ย
ปลอบใจตัวเอง
อย่าพูดมาก
มันก็เรื่องของกูอ่ะ
คุณไก่ ท่านคงได้ยินแล้ว ดังคำที่พระอนุชาของเราได้กล่าวไว้ ท่านจะมีชีวิตอยู่ได้ต่อไป ก็ต่อเมื่อ ท่านจะยอมสวามิภักดิ์กับเรา ตามเราเข้าไปรับใช้ในตองประเทศ เราจะแต่งตั้งให้ท่านเป็นราชครูหลวง พร้อมทั้งอีกตำแหน่งหนึ่ง คือเป็นครูฝึกทหาร ให้กับชาวตองประเทศ แผ่นดินอโยธยาเคยให้ท่านเท่าไหร่ เราจะให้ท่านมากกว่าเป็นร้อยเท่าพันเท่า เพียงแค่ท่าน สวามิภักดิ์กับเราเพียงผู้เดียวเท่านั้น ท่านจะว่าเช่นไร
ท่านมังสุรนาถ เราขอบใจท่านมาก ที่ให้โอกาส และให้ชีวิตใหม่กับเราขุนไก่ แต่ฟังไว้ให้ดีนะ ถึงเราจะพ่ายแพ้ต่อท่าน เราพร้อมยอมตาย ไม่เคยร้องขอชีวิตคำเดียว คนไทย ไม่เคยขายชาติ ขายแผ่นดินกิน เจ้าจะให้ข้า ไปเป็นข้าสองเจ้าบ่าวสองนาย เป็นนกสองหัว เป็นหมาสองรังแล้วก็ ข้ายอมตายดีกว่า
ใจเย็นก่อนขุนไกร เราอยากให้ท่านตึกตองให้ดีซะก่อน ท่านจงฟังไว้ ถ้าหากท่านไม่ยอม ไปกับเราโดยดีแล้วก็ วัดวาอารามสมณชีพราหมณ์ เราจะสั่งรื้อ
มังสุรนาถ
และมาทำโรงแรมให้พระเช่า คนแก่ลูกเด็กเล็กแดง ถ้าหากขัดคำสั่งเรา จะต้องถูกประหารเจ็ดชั่วโคตร ที่สำคัญ คนแก่ที่กินหมาก ต่อไปนี้เราก็จะให้เลิกหมาก และถ้าหากใครกินหมากจับได้ เราจะเอาหมากร้อยหู ผู้หญิงตั้งแต่15 ปีขึ้นไป เราจะจับให้มีผัวพม่าให้หมด
มังสุรนาถ
จะว่ายังไง
เราไม่ไป เรายอมตาย
นี่สินะ ศักดิ์ศรีของชายชาตินักรบ ถ้าหากท่านใจแข็งเอียงนี้แล้วก็ เห็นทีว่าเราก็คงต้องใช้ไม้แข็งเช่นกัน มังโป
พี่ค่ะ
เชือดไก่ให้ลิงดูหน่อยสิวะ
บังเสือแน่
ด้วยวิธีอะไรพี่ค่ะ
ตัดหัวคนใดก็ได้ ให้มันดูเป็นขวัญตาหน่อยสิวะมังโป
โอ้
อง ให้เก้านั้นตัดหัวใครก็ได้เหรอพี่ค่ะ
ใครก็ได้มึงเลือกเอาเลย
จริงมั้ยเนี่ย
จริงสิวะ
โอ้โห ได้เลย แต่เก้านั้นจัดการเอง
จัดการเลย
แน่บอกไว้ก่อนเลยนะถ้าใครไม่อยากตายอ่ะฉันคิดไม่แพงหรอกคนละ20
ไอ้มักน้อย ยืนกันอยู่ตั้งหลายคน
จะหาเงินบวชไง
จะยอมไหมไม่ยอมต้องลงไปฆ่า
มังโปยา ข้ายอมแล้ว
ผลสุดท้ายขุนไกรก็ต้องยินยอมครับพี่น้อง
ข้ายอมไป
ไม่ใหญ่อยากให้พี่น้องชาวกรุงศรีอยุธยาต้องมาเดือดร้อน
ดีมาก เท่านี้
เพราะเขาเพียงผู้เดียวครับยอมเป็นคนขายชาติขายแผ่นดิน
ข้ายอมไปกับท่านแล้ว
นี่มันเป็นความต้องการของรัฐบาลพม่า
พี่กุ๊ก
ทำไมตกลงจะฆ่า เราให้ เวลา สั้นๆ
สงสารคุณไกร เหลือเกินเขานี้ต้องเดินทางผิด เพราะพี่บังคับหมายจะเอาชีวิตเขาเลยต้องคิดแปรพัน
จะจับนางชี ไปมีผัวถ้าหากมึงกลัวก็ยอม
เขายอมแล้วไอ้มังโป
แม้เด็กอ่อนที่นอนพร้อมกูก็ พร้อม จะหัน จะหยิบยื่นมหันตภัย ให้คนไทยสูญพันธุ์
ดีแล้วที่ยอม
พี่กุ๊ก ไอ้เจ้า ว่าคุณเอ๋ย คุณไกล
กูเปลี่ยนใจแล้วตัดหัวมันเลย
ใจเย็นไหมครับผม
ต้องมา ประชัยประชิด จะต้อง มาเดิน ทางผิด ต้องปล่อยชีวิต แปรผัน ขอกราบลา ล่มโพ ได้โปรดอโหสิกรรม องค์ชัยน รายท่านเป็นธรรม กลับมอมถูกกรรมกลางกาล ขอกราบแผ่นดิน ที่เคยอยู่ วิญญาณปู่ยายย่า จงอภัยให้กับข้า เมื่อถึงเวลา ขับขัน ไอ้ขุนไกร ใจสถาน
ใจเย็น
ต้องมาทิ้งบ้าน ทิ้งเมืองสงสารพระเนรที่ห่มผ้าเหลือง มันแค้นเคืองถึงขั้น มันจะเผาวัด เผาวา เดี๋ยวศาสนา จะหมด 5,000 ปีที่กำหนด ก็คงต้องหมด ก่อนนั้น เพราะสงสารพระ สงสารเนร ยอมตัว ไปเป็น ประกัน
ทหาร
พี่กุล
กลับแผ่นดินต่อประเทศเลย
คุมตัวมันไปด้วย
เหตุการณ์ทั้งหมดหารอดพ้นสายตาของขุนทรงยศไม่ได้แล้ว
คุณไกลใช่ไหม คุณไกล อย่าไป คุณไกล
เขาเห็น